โอเคนะครับ อยู่กับผมมอร์กอนเช่นเคยนะครับวันนี้มาอยู่เกม Payday อีกครั้งนะครับ วันนี้เล่นด่านเดิมนะ แต่วันนี้เราจะมาเล่นในโหมดหลายคนกันนะครับ โอ้ยเชี่ยไม่ โอเคมึงเอาชีวิตรอดขึ้น โอ้นั่น พี่อ้วนมา ยิงให้ล้ม โอเคล้มแล้วสโมก โอ้โห วิ่งฝ่าเลย เอ้ยดีมาก เดี๋ยวกูซ่อมเอง กูซ่อมเอง โอเค โอ้ ใครยิงวะ คุ้มกันไว้ คุ้มกัน คุ้มกัน โอ้ย อย่าเรียกคุ้มกันกู กูโดนยิง อ้อย มาที่สองแล้ว ไอ้สัตว์ ใครยิงกูวะ sniper อืม แตก ไอ้สัตว์ ยิงกูตั้งนานไม่ตาย ยิงแม่งแป๊บเดียวแตก อันนี้มันอะไรอ่ะ กล่องกระสุนบอก เออวะ อุ้ย ไปทำอะไรแต่แอะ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 ไอ้เหี้ยกูไม่อยู่ กูจะ เอ้า มันเกิดอะไรขึ้นครับ เกิดอะไร มันเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น ทำไมมันจู่ๆกูหลุดอย่างนี้ ไม่เป็นไร เชื่อมใหม่ก็ได้ แค่ เชื่อมได้ละ หวังว่าคราวนี้กูจะไม่หลุดเหมือนครั้งก่อน โอเค ready ready กันหมดแล้ว แล้วกูกำลังจอยอยู่ ทำไมนานอย่างนี้ เน็ตกูก็เร็ว คอมกูก็เร็ว มันไม่น่าจะนานอย่างนี้นะ หรือว่าเพราะกูแคสเกม ดูจากชื่อ ที เอช นี่ น่าจะเป็นคนไทยแน่นอน ไม่เป็นคนต่างชาติ วันนี้ผมมาเล่นตอนกลางคืนก็จะไม่ค่อยได้ยินเสียงรถนอกบ้านเท่าไหร่เป็นการที่ดีนะครับ นั่นไง <laughs> พูดไม่ทันไรแม่งรถวิ่ง ไอ้เหี้ย เอาไม่ไปกัน โอ้ย โอ้ยเย่ เฮ้ย ด่านนี้ไม่เปิดแล้ววะ เฮ้ย สัตว์ เอฟ บี ไอ เหี้ย เอาอะไรอ่ะ โอเคมึงยิงกันไป กูบุกละ อุ้ย เห็นที่นั่น เอ้า นี่มันด่านนี้ว่ะ อ้าวเนี่ย โอเคแน่นไว้แน่นเออยิงอัด นี่ แต่ อืม อืมอะไรอ่ะ เออกระตุกกระตุก ใครล้มวะ โอ้ย แม่ง มันมาถึงข้าวหนีเหรอ โอ้ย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  แต่หน้าหมด อุ้ย เดี๋ยวเขียวอ๋อย โอเค โอ้ ของเฮียไม่ผิดแย่งกู โอเค เก็บไว้เรียบร้อย ไม่ต้องดูแล้วทีวงทีวีเนี่ย โอเค แสบตา โอ้โหเวลห้าครับพี่น้อง เอ้ย นี่ นี่ที่อะไรอ่ะที่ไฟฟ้าเหรอ นี่คุ้มกันนี่ แสบตาเลย โอ้
Keep going down.
หนีไปก่อนละเอาตัวรอด
Straight on.
อุ้ย
To the left.
ลงมาขาหักเลย ไอ้เหี้ยมันไปกันเร็วยังวะเสียงอะไรช้าช้า เย้ ผ่านยัง <laughs> เกียร์ผ่านแล้วเย้ได้ตังค์ เท่าไหร่ไม่รู้ รู้สึกว่าภาคนี้จะได้ตังค์น้อยกว่าภาคสองนะ ไม่ใช่ต่อ โอเคยังพอมีตังค์วะ แล้วไงต่อพี่ อะ คงไม่มีต่อแล้วมั้ง อ่ามีต่อเว้ย ผมไม่ต่อดีกว่า โอเคก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก็มาแค่เล่นๆเฉยๆไม่มีอะไรมากแค่อยากบอกรักผัวนะ อ้าวถูกเตะเฉย โอเคก็ขอจบแค่นี้ครับขอบคุณครับ
Stop and let my mind reflect and capture my emotions.
Run towards the end just to appraise your own devotion.